น้ำขิงห่วง ห่วงทำไมอ่ะ แม่เป็นคนซื้อให้ขิงนะ แม่ไม่สนใจ แม่ไม่สนใจ ทำไม แม่ไม่สนใจก็หยุดเหรอ ฮะ แม่ไม่สนใจหนูก็หยุดเหรอ อันนี้ ทำไมหนูเป็นอย่างนี้อะ เฮ้ย แม่เป็นคนซื้อให้น้ำขิงนะ ไม่สนใจแล้ว ยังไงเราอ่ะ ยังไง <laughs> อยากให้แหย่เฉยๆนะ ใช่ปะ อยากให้แม่แหย่เฉย จริงๆแล้วไม่ได้อยากกิน แต่ว่าอยากเล่นใช่ปะ อยากเล่นอ่ะ <laughs> นี่คือสนุกของขิงแล้วใช่ปะ สนุกอะลูก แล้วแม่สนุกด้วยไหมนะ น้ำขิงสนุกแล้วแม่สนุกด้วยไหมนะ เอ๋ แม่สนุกหรือเปล่าอ่ะ แม่สนุกไหม แล้วน้ำขิงสนุกปะ แต่แม่สนุกปะ